ที่เห็นอยู่นี่คือ yaris ativ รุ่น PREMIUM LUXURY หรือตัวท็อปสุด ช่องดักลมด้านหน้าจะเป็น piano black ทั้งหมดเลย ได้เซ็นเซอร์หน้าหลังมาครบ ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว และได้ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ ไฟท้าย LED Light Guiding ที่สำคัญได้ไฟเลี้ยวแบบ Sequential ห้องสัมภาระกว้างขวาง แบบลงไปนอนสักงีบก็ได้ ภายในหรูหราซูรูปากาตาปะเฮ พนักพิงแขนนอกจากเท่แล้วยังบุนุ่ม ปรับและพับกระจกมองข้าง เปิดปิดกระจกได้ด้วยไฟฟ้าแบบ Full Function ป้องกันการหนีบด้านคนขับ บนพวงมาลัย ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสาย และด้านขวามีเรดาร์ Cruise Control แบบ All Speed เลือกโหมดการขับขี่ให้รถแรงหรือประหยัดก็ได้ ฐานเกียร์ piano black ปั๊มลายเพชร เบาะแดงทั้งหน้าหลัง นุ่มสบาย แดชบอร์ด บุนุ่มแดง จอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว กระจกแต่งหน้าเจิดจ้าจรัสแสง นั่งหลังตกกระใจ มีแอร์หลังให้กับรูชาร์จโทรศัพท์ 2 รู 2.1 แอมป์ ดูคันจริงได้ที่โชว์รูมเลย